สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเปียกไซภูมิคือเก่าครับผมพี่น้องอย่าลืมด้วยครับผมเปียกไซภูมิคนชัยภูมิพลัดถิ่นนะครับเด้อฝากเข้าไป support เพจใหม่ด้วยนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เบิ่งที่พักแรงงานไทยในอิสราเอลครับผมเป็นที่พักของคิวบุตครับผมคิวบุตนาน นะครับผมคิวบุตนานเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าความเป็นอยู่สภาพแวดล้อม หม้องนี้มันเป็นแบบใดนะครับผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งตามมาครับผม โอ้ยเบิ่งดูสะอาดเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับผม้
มาเปียสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับป๊าดอันนี้เป็นห้องครัวครับผมพี่น้องเบิ่งดูอุ้ยสะอาดเรียบร้อยเบิ่งดูพุ่นน่ะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นการบังคับเป็นความสะอาดพี่น้อง ไม่ทำไม่ว่าช่วยรักษาความสะอาดด้วยเด้โอ้ยปะไปเบิ่ง พี่น้องเบิ่งดูอันสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ครับผมมีตู้เย็นมี ของใส่ทุกอย่างครับผม อันนี้เป็นตู้แช่ครับผม
ครับ
ตู้แช่ขออนุญาตเปิดเบิ่งเด้อครับ นี่โอ้ย
โอ้ล็อกล็อกครับ
เพิ่นล็อกเออบ่เป็นหยังบ่เบิ่งครับผม เดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่ง อ่า ไปไส
ไอ้
ครับเบิ้งห้องน้ำเบิ้งหยังนะ
อิหยังรีวิวห้อง
บ่เออสิพาเขาไปเบิ่งอันห้อง
ครับผมครับผม
ว่าห้องว่าไอ้ผู้ใดก่อน
ห้องน้ำก่อนไปห้องน้ำก่อนก็แล้วกันครับผม
เอาไปห้องน้ำก่อนไปห้องน้ำก่อนไปไป
อืม ไปเบิ่งห้องน้ำ อุ้ยตู้เย็น
ครับติดตู้เย็น
โอ้ยเบิ่งสภาพแวดล้อมโอ้ยห้องสะอาดดี
หลาย สะอาดสะอาดเนาะครับผม
เบิ่งสภาพห้องน้ำครับผมพี่น้องมีชักโครกมี เออมีสายฉีดพร้อมครับผม
ย่างครับ
โอ้ยเบิ่งห้องน้ำสุดยอดเลย
ห้องน้ำอยู่นี่จักห้องครับไอ้ ห้องน้ำอยู่นี่สามห้องเนาะ
ห้องน้ำสามห้องครับผมมีคนไทยประมาณจะคนครับ
อ๋อคนไทยประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละครับ
เดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่งห้องนอน พาเขามาเบิ่งห้องนอนพอดี ได้ข่าวมาว่ามีคนไทยมาลงหม่องนี่สามคนพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาลงแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นไปฝากไว้อีกแคมป์หนึง บ่รู้ว่าอยู่ไสไปลงภาคใต้บ่ เพิ่นเพิ่นมาลงได้ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วล่ะแม่นบ่ครับ
เว้ามาแล้วเป็นตาอีโตนเด้
ที่จริงอะเพิ่นสิมาลงนี่สามคนเพราะว่าเพิ่นเตรียมห้องเตรียมหยังไว้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเพิ่นได้ไปลงอีกหม่องหนึงโอ้ย
ไอ้วะแม่นพาเราไปเด้อ
เพิ่นไปลงอีกหม่องหนึงครับผมก็คือรอโอกาสที่นายจ้างเพิ่นสิพามาอยู่นี่ครับผมแต่ว่าเบื้องต้นสิพาเขาไปเบิ่งห้องนอนเพิ่นก่อน
ครับพี่แมนพาไปเบิ่งตรงไหน
อุ้ยเบิ่งเบิ่งห้องนอนเบิ่งสภาพแวดล้อม
มองไอ้ที่เพิ่นเตรียมไว้พี่แมน
ครับผมคือเอ่อผมทำความสะอาดไว้
นี่นี่นี่ห้องนี้ครับ
ห้องไหนห้องใหม่ครับผม
ทำความสะอาดไว้ครับ
อันนี้ห้องใหม่บ่ครับ
อ๋อแม่นแม่นครับ
ทำความสะอาดไว้
อันนี้ห้องใหม่สำหรับคนใหม่ที่สิมาอยู่ครับผมพี่น้องเบิ่ง
เปิดเปิดไฟบ้าง
ทำความสะอาด
เปิดไฟดูครับผมคุณนะโอ้ยสะอาดเรียบร้อยครับผม
นี่ครับ สะอาดสะอาดครับมีแอร์พร้อมนะครับผมแต่ละห้องมีแอร์พร้อมครับ
อืมมีแอร์พร้อม มีแอร์พร้อมมีน้ำอุ่นเนาะหน้าหนาวก็มีน้ำอุ่นนะครับผม
ครับ
มีแอร์มีปลั๊กไฟมีครบทุกอย่างครับผม
อืม
อืมตามมาครับผม อันนี้ห้องที่หนึ่งครับผม อยู่ห้องละคนเด้อพี่น้อง อืมอันนี้ก็ห้องอีกอีกห้องหนึ่งมันบ่ครับ
แม่นแม่นครับผม
ครับ เปิด
โอ้ยห้องนี้มีเตียงเรียบร้อยครับผม
ครับ
นี่ครับ
มีเตียงมีแอร์ครับผม
ไอ้หน้าจอคอม
หน้าจอคอมดิโอเคครับผมเตรียมไว้ให้คน
เตรียมไว้ให้ห้องละ
นี่ห้องนึง
ใหม่ครับผมห้องนี้เด้
ครับผมครับ
ห้องนี้กับเป็นห้องคนใหม่คือกันป้านห้องนี้ก็มีครบก็มีคนนอนอยู่บ่นี่
เปิดเปิดไฟเลยเปิดไฟมันเนี่ย
เอาห้องนี้มีคนนอนอยู่บ่
อันนี้ก็จัดไว้จัดไว้ของคนใหม่เหรอครับ
บ่มีครับบ่มีนี่นี่คือเตรียมไว้ถ่าแล้วครับ
อ๋อเตรียมไปทาแล้วป๊าดมาบ่ลำบากครับผมคนใหม่มาอยู่นี่
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องห้องที่คนไทย
อืม
ที่อยู่ในห้องดูว่าห้องมันเป็นแบบใด ห้องเบา
เบา
เบาแม่น
แมวแมนครับ
บ่บ่บ่ คอยคอยสิเปิดห้องคอยให้เบิ่ง
เออ
เอาคนแรกเลยเอาคนแรกเลย
เดี๋ยวเอาเอาห้องนี้ก่อน
เอาเบาโชคบอกสิ
อ่าเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมาของโจ้กันนะ
เอา
เบิ่งห้องเบาโชคก่อนว่าซั่นว่า
ครับผม
เอาแค่แวบเดียวนะ
แป๊บเดียว
สามวิ
เอาเดี๋ยวเบิ่งกับเขากันแล้วเนาะทายแล้วเนาะ
สามวิ โอ
เออนี่ครับ
อ่านี่ของเราครับผม
้ยว่าอ่านขอได้ไหมอ่านว่างอยู่นั่นไหมครับผม
ผม
สามวินะพอแล้วนะพอแล้ว
สามวิ ห้องเบาโชคครับผม
เอามานี่มา
มาแล้ว
มานี่เบิ่งห้องเบาแม่น
รีวิวห้อง
เอาเชิญเลยครับผมมาเพียเอาเชิญเชิญเลยครับผมเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยว สิเบิ่งห้องเบาแม่น ปา
โอ
ดพี่น้องเบิ่ง
้ยครับพี่น้อง
ปานโรงแรมผมได้นี่น่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับตามสบายครับเชิญเลยครับ
เบิ่งดูพุ่นน่ะอันนี้หามาเองมันบ่ครับ
แม่นครับผมครับเก็บ
หา
รีวิวเลย
ของ
มาเองปาด
นี่ครับผม
โอ้ยแล้วตกแต่งภายในได้สุดยอดแบบมีรูป
ครับโทรทัศน์คอมพิวเตอร์
มีรูปลูกแล้วพร้อมพุ่นน่ะปาด
อันนี้คือบ่ได้มาซื้อนะครับแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
ไปหามา
ครับผม
ไปหามาจากถังขยะมันบ่นี่
แม่นครับพวกโน้ตบุ๊กพวกอย่างไรบ้าเปียก
ทุกอย่างถังขยะหมดเลยครับนี่หามาแล้วก็มาดัดแปลงเอาผู้ห้องแล้วหอมอีหลี
อืมนี่ครับนี่สุยางครับ
พุ่นน่ะ ปาดมีทุกอย่างเบิ่งห้องแล้วมีโทรทัศน์อันนี้คือไปหามาคือกัน
แม่นแม่นครับผม
แม่น ทุกอย่างครับ
พวกนี้คือเอามาจากถังขยะเบิด
แม่นครับคอมพิวเตอร์ลำโพงเครื่องเสียงทุกอย่างครับเก็บมาจาก
ปา ด โอ้
ทุกอย่าง
คลังขยะ
สุดยอด
ใช้งานได้
ทุกอย่างใช้งานได้คนบัดนี้เพิ่นบ่เอาเพิ่นก็เสียมาว่างไว้หน้าบ้านเพิ่นเนาะ
ใช้งานได้นะครับ
แม่นแม่นครับ
ครับ
เออแล้วเฮาก็ไปเก็บมานะครับผมอุ้ยพวกนี้อุ้ยเราแต่งแล้ว
อืม กลับมาตกแต่งแบบนี้แหละครับผม
เราแต่งได้สวยงามอีหลีเด้อตะเกียบตะแสดงว่าเราเคยเราเคยเห็นงานตกแต่งภายในมาเด้นี่
ไม่เปียก
ครับ
นี่คือวิถีของแรงงานไทยในอิสราเอล
แมน
ความสุข
อืมความ
เรา
ความ
สุข
ชอบเราชอบแบบไหนเรา
อืม
ครับครับผม
ก็ทำ
แมนครับผม
นึกออกไหม
ครับ
บาง
อืม
ด
คนพูดเราเอาลูกลูกเราคิดฮอดลูก
ี
แม่นครับ
เราเราเอาลูกลูกเรามาว่างไว้
ใช่
ครับผมครับ
ครับ
ยามนั้นพ่อก็คิดฮอดบักหลาเด้อพ่อก็เบิ่งลูกตัวนี้พี่น้องโอ
แม่นครับก่อนนอนค้รับ
แรงงานไทยเนาะครับผมแรงงานไทยในอิสราเอล
ย สุดยอดแมน อืมบุญที่นอนเราเฮ็ดสะอาดเรียบร้อยอีหลีครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็บ่ได้ซื้อมันบ่ครับนี่โคมนี่
บ่บ่แม่นบ่ได้ซื้อครับ
บอบอครับเก็บมาไว้
ป้า
เก็บ เก็บอย่างเดียวครับ
ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทเดียว
โอ้
ไอ้
ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทครับผม
เก็บอย่างเดียว นี่ครับห้องก็ติดไฟจังซี่แห้ละครับ
โอ ยสุดยอดเลยครับ
เก็บมาจากทางยาก็
อืม บรรยากาศ
สุดยอดเลยครับผม นี่แหละครับผมวิถีแรงงานไทยในอิสราเอล
อืม
แล้วแต่คนที่อยู่แบบใดเนาะผู้ใดอยู่แบบสะอาดก็สะอาดผู้ใดอยู่แบบหกก็อยู่หกครับผม
ครับ
คือว่าแล้วแต่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับผม
อืมครับ อื
โอ้ยมาเบิ่งบ้านมาเห็นกะสิปิดคลิปให้พี่น้องแล้วเนาะเพราะว่าไทยไม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็อยากให้พี่น้อง
ม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่อยู่ไสให้ลูกพี่
ฮะ
อ่าไอ้ป่ากล้วยไหมอยู่นี่อยู่ภาคกลางเนาะ
เบิ่งใส่ อ๋ออยู่นี่ภาคกลางครับผมคิวบุตรนาน
ครับ ครับผม
เอ้อแม่น
แม่นบ่ครับ
ครับผม
อยู่บอกเพิ่นแหน่ว่าอยู่ไสก่อนพี่
คิวบุตรนานภาคกลาง อยู่ไสครับนี่
ที่ที่บนนาอันคันว่าเราตามไอ้นี่เนาะนาอันแต่ว่าเขา
เออนาอัน
ครับ
เอาย่อน่าน
อ่า
อืม
ที่บนน่านครับผม
คิวบุตรนานครับผมอยู่
ป่ากล้วยภาคกลาง
ห่างจากสนามบินประมาณจากโลครับ
ประมาณแปดเก้าโลครับผม
ประมาณแปดเก้าโลอยู่ไกลสนามบินครับผมถ้าถึงนายจ้างไล่ปุ๊บไล่เออนายจ้างบ่ไล่
แม่ ไม่ใช่
ถ้าถ้าถึงเขาไล่หนี้ปุ๊บอะกลับบ้านได้
ขึ้นสนามบิน
ครับ
เลย
เลยสิ
ครับขึ้นเครื่อง
ผมอยู่ใกล้
ไม่ ไม่ เบาเพียงเอาสิเนาะอิสราเอลไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด
อ่าอิสราเอล
ครับ
เออ
ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดแค่
มีหม้องมีหม้องดีหม้องบ่ดีล่ะเนาะแม่นบ่ครับ
อ่าก็มีทั้งหม่องดีหม่องบ่ดีเนาะแล้วแต่ดวงนะครับผม
แม่นครับผมแล้วแต่ดวงครับ
ครับ
อืมแล้วแต่ดวงหม่อง
อืม
มันก็อยู่ที่เราด้วย
นี้ได้ หม่องนี้ได้ข่าวว่านายจ้างบ่คุ้ม
มันอยู่ที่เราด้วย
ครับครับ
ครับครับ
อาทิตย์หนึ่งเห็นนายจ้างจักเทื่อครับ
บ่เห็น
บ่เห็นเลย
อาทิตย์หนึ่งบ่เคยเห็นนายจ้างเลยนอกจากเขาสิไปขอ
แล้วที่อาทิตย์หนึ่งเห็นเท่เดียวครับ
ขอเอานั่นเอานี่
ขอเอานั่นเอานี่นายจ้างเขามาส่งจังซี่นะแต่
ครับครับ
ครับ
ว่าให้บริหารกันเองเนาะคนไทยบริหารกันเองเฮ็ดงานกันเองครับผม
ครับครับ
ครับ
นายจ้างบ่เคยมายุ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
มันก็ไป มันจะไปขอหนางอนี่ได้จาง
ขอบคุณเบาโซขอบคุณเบาแม่นแล้วก็ครับผมทุกๆคนนะครับผมที่อยู่ใน
ครับครับครับ
ครับ ครับ
คลิปบุญนานที่เปิดโอกาสให้เบาเปียกมาไทยให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
ครับผม
ก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีแหละครับผมแล้วแต่ดวงเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ
มีอีหยังฝากถึงคนใหม่บ่ครับ
นี่
คนใหม่สามคน
คนใหม่
แมน
ฟ้าวมาครับผมอยากให้มาเอาเงินเขา
มัน
เอออยากให้มาเอาเงินเขาเนาะ
แม่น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 ครับบ่ต้องย้านหรอกครับว่า
มันอยู่ที่เรา
อยู่ที่ดวงด้วย
เป็นประเทศสงครามเป็นหยัง
มันอยู่ที่เรา
มันบ่เลวร้ายอย่างที่คิด
แม่นแม่นบ่เลวร้ายอย่างที่
อืมบ่
มันบ่เลว
คิดครับ
เลวร้ายอย่าง
ร้ายอย่างที่
แม่น
ที่คิดครับผม
คิดนะครับผม
ครับผมบ่ต้องไปคิดว่า
มันอยู่ที่เฮาปรับตัว
มันอยู่ที่เรา ถ้าเราปรับตัวได้
แมน
เอาง่ายๆ ให้เราทำตัวเหมือนกิ้งก่า
โอเคครับ
<laughs> เปลี่ยนสีไปได้ตลอดบ่ครับ
เปลี่ยนเสียไปเรื่อยๆ เราก็หาเงินได้ไปเรื่อยๆนะจบ
อ่าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็กลับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครั
บ
ครับสวัสั
บ๊าย
บ
เลิฟ
ดีครับ
บายครับผม
เลิฟเลิฟเลิฟ
ครับ
<laughs>
โอเค